สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับรายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับมุกค่ะ มุกก็ยังคงอยู่เป็นเพื่อนกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเช่นเคยนะคะ และในวันนี้ค่ะ เราก็จะเก็บตกนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะ ว่าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาของเรานะคะ ได้ลงพื้นที่ไปดูแลพี่น้องประชาชนในด้านใดบ้างค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะลงกันไปในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ สำนักงานพัฒนาภาค 3 นะคะ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมให้การต้อนรับนายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติการดับไฟป่าของชุดอากาศยาน พร้อมทั้งติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน ฝุ่นละอองนะคะ ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดใกล้เคียง โดยมีพลตรีประสิทธิพงษ์มูลดี รองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ 3 นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ ณ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันภาคเหนือ กองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า กองพลทหารราบที่ 7 อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ภารกิจของเราต่อไปนะคะ ก็ยังคงอยู่ในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ได้เปิดจุดบริการประชาชนนะคะ เนื่องในวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ 2565 ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งสำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดตั้งจุดบริการประชาชนนะคะ พร้อมทั้งลงพื้นที่มอบเครื่องดื่มสนับสนุนจุดบริการประชาชน ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่รับผิดชอบค่ะ ก็ได้แก่จัดจุดพักรถนะคะ จุดสอบถามข้อมูลเส้นทางบริการห้องสุขา การตรวจสภาพและซ่อมยานพาหนะฉุกเฉิน พร้อมทั้งยังได้ช่วยเหลืออุบัติภัยนะคะ ตามท้องถนนต่างๆด้วยค่ะ ณ บริเวณถนนหมายเลข 108 หน้าหน่วยสำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ